มาในช่วงของ 4 หุ้นสุดสวิงกันบ้างครับ โดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับ มีหุ้นโดดเด่นนะ เริ่มจากตัวแรกคือตัวของหุ้นเครนนะครับ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่1บาท24 สตางค์เพิ่มขึ้น 11 สตางค์คิดเป็น 9.73% ตัวที่2นะครับ CKP นะครับ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่3บาท92 สตางค์นะเพิ่มขึ้น 28 สตางค์คิดเป็น 7.69% และตัวที่3นะคอม7นะครับหรือคอม7นั่นเอง วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 23บาท20 สตางค์ลดลง1บาท40 สตางค์คิดเป็น 5.69% และตัวที่4นะครับ24 CS นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่1บาท65 สตางค์เพิ่มขึ้น 22 สตางค์คิดเป็น 15.38% นะครับนี่คือ 4 หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้นะเรียกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเข้าไปเล่นเข้าไปลงทุนนะครับสำหรับในส่วนของ 4 หุ้นสุดสวิงในวันนี้ต้องบอกว่าค่ำคืนนี้อย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับ ดูเรื่องของกราฟ ดูแนวรับ ดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยนะครับที่จะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในส่วนของ 4 หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้